สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมี อาหารเสริม จากบริษัท Successmore ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ได้รู้จักกัน อาหารเสริมตัวนี้ชื่อว่า Target Target ตัวนี้เนี่ย เป็นอาหารเสริมที่ ดูแลในเรื่องของดวงตาโดยตรง ผมเป็นคนหนึ่งที่ ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์แล้วจะมีเรื่องของอาการตาแห้ง บางทีก็ปวด ในลูกตา หลังจากที่มีเพื่อนได้แนะนำ ให้ได้รับประทาน ผลิตภัณฑ์ Target ตัวนี้ ผมรู้สึกว่า อาการเหล่านั้นมันได้บรรเทาลงแล้วยังได้รู้ข้อมูลอีกว่า สำหรับคนที่มี โอกาสเป็นเรื่องของต้อเนื้อ ต้อลม ตาพร่าตามัว หรือเป็นโรคเกี่ยวกับดวงตา Target ก็สามารถแก้ปัญหา ในเรื่องของสายตาได้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจหรืออยากทดลองผลิตภัณฑ์ Target จากบริษัท Successmore สามารถติดต่อ กับนักธุรกิจ ที่ทำธุรกิจกับ Successmore หรือตามเบอร์ด้านล่าง นี้เลยได้นะครับ ขอบคุณครับ